ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีFC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอาเพนียดคอนกลางระบบใหญ่มาให้ชมกันนะครับสำหรับใบนี้เป็นของฝากนะครับนะไม่คิด เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะว่า จะมีไมตรีที่ดีต่อกันมาเสมอมานะครับนะ อันนี้นะครับก็จะมีที่รัดกิ่ง กิ๊บรัดกิ่งไม้ให้ข้างละ3อันนะครับนะประตูเป็นประตูข้างเป็นทรงดอกบัวนะครับเป็นระบบใหญ่แต่ตรงนี้ก็ลั่นนะครับนกไม่เกาะคอนแกะ นกแตะตรงนี้ก็ลั่นนะครับผมนะด้านหน้าก็จะดูเป็นทรงดอกบัวนะครับดอกทรงดอกบัวจะมีหลายแบบหลายทรงนะครับผมที่ตั้งคอนนะครับนะก็จะแกะกลึงเป็นลูกกลึงให้นะครับตรงที่นกต่อเกาะนะครับก็แกะลายขนกลายไทยให้นะครับตรงนี้ผมก็จะเจาะเอาเนื้อไม้ออกเพื่อลดน้ำหนักของอกเพนียดนะครับนะตรงคอนเป็นคอนไม้เถาวัลย์นะครับนะเป็นไม้เถาวัลย์ก็ไม่ได้เอาออกหมดนะครับสำหรับกิ่งก้านสาขาของเขา เพื่อให้นกป่าไม่ระแวงนะครับเขาจะได้กลมกลืนกับธรรมชาติเวลาที่เราแซมกิ่งไม้ด้านหน้าชานนะครับนะเขาจะกลมกลืนกับธรรมชาตินกป่าจะไม่ระแวงนะครับตรงหน้าชานนะฮะก็จะมีเข็มขัดรัดกิ่งไม้ให้นะครับผมนะ จะมีเข็มขัดรัดกิ่งไม้ให้นะครับ นะครับสำหรับใบนี้นะครับนะปลายชานผมจะไม่ได้แกะลายกระหนกลายไทยนะครับเพราะว่าจะทำเป็นเชิดขึ้นเหมือนกับหัวเรือนะฮะก็จะเป็นทรงเก่าๆนะครับนะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่านกจะหลุดนะครับเพราะว่า1ข่ายเขาหย่อนนะครับ2ก็คือสปริงเขาแข็งนะครับนะครับ ทรงนะครับทรงก็จะเป็นทรงดอกบัวนะทรงดอกบัวก็จะมีหลายทรงนะครับบางครั้งก็จะเอาขึ้นมาเป็นจอมแหลมตรงนี้นะครับแล้วก็ทะแยงลงมานะครับอันนั้นก็สวยคนละแบบนะครับแต่สำหรับแบบนี้คือผมต้องการความโล่งความโปร่งแล้วก็ น้ำหนักให้เบาลงนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาลวด ใช้ลวดเยอะขึ้นมาจอมกันตรงนี้ปุ๊บน้ำหนักอาจจะ มากขึ้นนะครับนะประตูเป็นประตูข้างนะครับแล้วก็จะมี ที่ล็อกประตูให้นะครับนะทีนี้มาดูการทำงานของเขานะครับผมเวลาขึ้นปกติทั่วไปนะครับนะแล้วก็กดสลักค่อมกันฟัดเข้ามานะครับแล้วก็กดคอนลงแล้วก็ปล่อยคอนนะครับ นี่เขาก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะลมพัดลมโยกไม่ต้องกลัวนะครับนะ ลมพัดลมโยกไม่ต้องกลัวนกแตะนกเกาะปุ๊บก็ลั่นเลยนะครับนะการทำงานของเขาจะไวนะครับจะไม่เหมือนระบบตะขอนะครับถ้าเป็นระบบตะขอเรายกคันฟัดขึ้นมาปุ๊บเราต้องมาคอยแต่งตรงนี้นะครับแต่แบบนี้เราไม่ต้องแต่งเลยนะครับนะพอยกขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะ ปล่อยลักษณะแบบนี้ได้เลยนะฮะ ขออภัยนะครับนะทีนี้นะลมพัดลมโยกไม่ต้องกลัวนะครับนะ หรือว่านกต่อเราดิ้นๆไม่ต้องกลัวนะครับนะถ้าก็นกป่าไม่เกาะคอนะครับหรือว่าเป็นนกเหยี่ยวหรือว่านกกระปูดเข้ามาตรงหน้าชานนะครับจะมากินนกต่อเรานะครับ เขาจะไม่เกาะคอนก็จะมาตรงนี้เลยนะลั่นเลยนะครับนะ การทำงานของเขาจะไวนะครับระบบกลไกนะฮะ ใบนี้เป็นของฝากนะครับชุดต่อไปก็จะมีของคุณ คุณลุงเสวยนะครับนะของคุณลุงเสวยกับของคุณพัชรพัฒน์นะครับแล้วก็จะมีของคุณต่อยนะครับนะ3ใบนะของพัชรพัฒน์นี่ก็จะ2ใบนะครับนะของลุงเสวยนะ1ใบนะครับแล้วก็จะมีของคุณต่อย1ใบเป็นคนๆนะครับแล้วก็จะมีของ อะไรนะ จำไม่ได้เนาะก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ ทยอยจัดคิวออกไปเรื่อยๆนะครับนะงานอาจจะล่าช้านิดหนึ่งก็ต้องกราบขออภัย FC แล้วก็ลูกค้านะครับเนื่องจากทำงานคนเดียวนะฮะ เนื่องจากทำคนเดียวมันก็จะช้านิดหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นโรงงานไม่เป็นห้างร้านบริษัทนะอันนี้คือเป็น ทำคนเดียวนะฮะมันก็จะช้านิดหนึ่งนะก็ต้องกราบขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมครับขอบคุณครับ